สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มัดอยู่กับเจ้ารถ RS ตัวนี้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเอ่อมัดจะมาสอนเกี่ยวกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนอะเพราะว่ามีเพื่อนๆถามมาว่า เอ๊ะ แล้วกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยมันใช้งานยังไงนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะบาย นี่เลย เดี๋ยวมัดมาสอนเรื่องจอนิดนึง อย่างถ้าสมมติว่าตอนเนี้ยมัดเข้าเกียร์ D อยู่เนาะ อ่า นี่เข้ามาที่เกียร์ D แล้ว แล้วแบบว่าอยากจะให้จอ สามร้อยหกสิบ องศามันขึ้นใช่ไหมคะ วิธีการก็ง่ายมากเลยค่ะ มากดตัวนี้นิดนึง วิวนิดนึง ฟึบ ขึ้นแล้ว แล้วมุมมองเราก็จะเลือกได้เลยนะ จะเอาแบบไหนก็เลือกได้ อันนี้เป็น สาม ดี นะคะ แล้วก็อันนี้มุมมองหน้ารถนะคะ กว้างขึ้นนะคะ ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ เห็นวงล้อ เวลาที่เราแบบว่าถอยรถ เอ่อ เดินหน้ารถหรืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีบอกทั้งหมดเลยนะคะ มุมมองนี้ก็ได้อะ หรือถ้าเป็นเข้าเกียร์ถอย ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะตัดภาพไปที่ถอยเลย จะเป็น สาม ดี ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นมุมมองเหมือนเดิมได้เลยเนี่ย สามารถกดได้เลยว่าเราจะเอามุมมองไหนอะไรเงี้ยค่ะ นี่ นี่ได้เลยนะคะ อ่ะ ไปเดินหน้าต่อ นี่ ตัวนี้ถามว่าเรามีกล้องบนหลังคาเหรอ เราไม่ได้มีกล้องบนหลังคานะคะ จริงๆ อันนี้มันประมวลภาพให้จากแบบ อ่า จากทิศทางกล้องของรอบคันนี้ค่ะ แล้วประมวลออกมาเป็นภาพให้ว่าเนี่ยรถเราจอดอยู่ในลักษณะนี้เนี่ยเห็นไหมมีรถมาเห็นไหม อ่า มันก็จะมีบอก รถเราจอดอยู่ในลักษณะนี้นะคะ วงเราอยู่ในในแบบนี้อะไรประมาณนี้ อย่างถ้าสมมติว่าเราขี่ไปอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวมันเดินหน้าหน่อยนึงนะ เนี่ยเราขี่ไปอย่างเงี้ย มันก็จะมีบอกหมดเลยนะเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นเป็นหลุม โอ้ยโทษนะคะ เนี่ยเป็นหลุมเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีบอกหมดเลย แล้วตรงเส้นเขียวๆเนี่ยนะคะ ก็คือเส้นของล้อเราอะค่ะ ว่าตอนเนี้ยล้อเราอยู่ตรงนี้นะ แต่ถ้าให้เห็นชัดก็มาตัวนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ จะเห็นเลยว่าเนี่ยคืออันนี้คือล้อเรานะ ล้อเราอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตำแหน่งนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม เราก็สามารถแบบว่าดูได้เลยอะไรได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อันนี้มีเฉพาะในรุ่นของ RS นะคะ นี่ เดี๋ยวพอเราเดินหน้าไปมันก็จะเห็นเป็น ลักษณะเรื่อยๆนะคะ สาม ดี มันก็เปลี่ยนนะ แล้วก็ตัวจอตรงนี้ก็เปลี่ยนนะ นี่ อ่า วิธีง่ายๆ ลองไปใช้งานดูนะคะ อ่า ใครอยากได้รถใหม่หรือสนใจรถใหม่ก็ทักมาได้นะ ยังไงกดใจกด Subscribe ให้หน่อยนะ ไปแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกความรู้เคล็ดลับอะไรใหม่ๆ ให้ลูกค้าทุกท่านฟังเนอะ เผื่อแบบว่า อ่า เซลล์ยังอธิบายไม่ครบถ้วน เพราะว่ามันยังใหม่กับทุกคนอยู่เนาะ จ้ะ ยังไงฝากด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ